<laughs> อ่า สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มา ทำยาครับผม <laughs> เซียนใหญ่เราไปเอาไอ้ หัวปวกนะครับไปเอาในแถวเนี้ยนะครับโอ้เยอะอยู่ไปพ่อวัดได้ยังไงนี่ โอ้โห ครับหัวปวก
อืม
ครับพึ่งมา ผมบอกว่าให้เอาหัวเล็กก็พอ
โอ้ยเอามา เยอะ
<laughs> เอาวัดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้เราจะมาทำ
เราซับบอลซับบอลซับบอลลูกไม่ต่อครับ
ทำยาแก้นกเอ่อคอบิดนะครับนะ
ลูกไม่เอาครับเอาลูกดีกว่า
<laughs> เออ อ่ะเราทำยาครับวันนี้นะครับ เดี๋ยว จะยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับผม ครับก็เตรียม ตัวยาไว้แล้วเรียบร้อย นะครับเป็น กระสุนพระอินทร์นะครับซึ่งล้างเรียบร้อยแล้วก็ ที่ใส่นี้ก็หักเอาจากรถคันสีชมพูมาครับเมื่อกี้ครับ อ่าเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ <laughs> นะครับโอ้ โอ้งูงูงูเฮ้ย ผมนึกว่า <laughs> ใส่ใส่งูเลยประวัติ
อายด้วย
โอ้คนอินเดียนะครับผมเลี้ยงงูเป็นอาชีพ
เดี๋ยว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 
เออ เออเอา
หัวงูครับหัวงู
โอ้ยเอาเอาทำยาทำยา ครับผมนี่ครับนี่เซียนใหญ่นะครับผม ทำเสร็จแล้วก็จะเอาข้าวเหนียวร้อนๆนะครับจ้ำเนาะ
จ้ำเลย
เออ โอ้สากรุ่น อ่าตอนเป็นกระหังใช่ไหมดิประวัติ <laughs> อ่ะ โอ้เอาครับผมกำลัง อ่า บดยานะครับจาก ฤาษีนะครับ อ่าบวชมากี่พรรษาแล้วประวัติ
สามสิบพรรษา
สามสิบพรรษาอ่า
กับพี่มาท่านไทย
เออ ท่องนะโมจบหรือยัง
ยังเลย
ยังเลย <laughs> อ่า โอ้ นี่นะครับ วันนี้เราจะทำแจกเนาะพ่อบัตรเนาะทำแจกทีมงานเรานะครับทุกคนนั่นแหละนะครับที่ อ่า มีปัญหาเรื่องอ่านกคอบิดนะครับหรือนกสองดาว นะครับมันจะ
จับคอมันบิดคืน
<laughs> น้ำมันคอมันไม่เข้าเลยไขข้อมันไม่เข้าใช่ไหม ก็คือ
ใส่น้ำมันให้ใส่น้ำมันให้มันบิดเข้าไป
อ่ามันอาจจะไม่ครบกันนะครับพี่น้องเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะผมก็จะ ค่อยๆไล่ให้ไปนะครับทีละ อ่านั่นแหละเอ้าอะไร
น้ำมัน
<laughs> โอ้เจ้ากางเกงเลยครับกางเกงไหล เอา ให้ละเอียดนะครับ โอ้พ่อบัตรทำไมมันเหมือนนั่นเลยเราไปป่นได้ไหมนี่
อืมพริกมา
เอา เอาละเอียดละเอียดหน่อยนะ ครับนี่ก็ดินหัวปวกนะครับ ปวกไก่น้อยนะครับหัวใหญ่มากผมบอกว่าให้ให้พ่อบัตรไปเอาเล็กๆมานะครับ นึกว่าลูกฟุตบอลที่ช้างเตะนะ
อืม
<laughs> ครับโอ้ดูครับมีสมุนไพรเยอะแยะมากมาย นะครับมีทั้ง ครับพวกรากไม้ต่างๆนะครับ อ่า มาแล้วครับพี่น้อง โอ้สีออกเป็นสีเขียวๆนะพ่อผัดเนาะ อืม
นี่ก็แซ่บใช่ปะ
<laughs>
กินข้าว
อ่า
ข้าวเงี้ยงไปเลยเนาะ
อ่าสรุปแล้วเราทำเสร็จแล้วก็ทำให้คนกินเนาะ
อืม กินก็น้ำมาเข้ากันบางอย่างเนาะ
ครับก็ ไม่มีสูตรตายตัวเนาะพ่อบัตรเนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่าเรากำหนดเองยังไม่ได้นะครับว่าจะใส่อะไรยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้ก็คือมี
เราไม่ขึ้น
หัวปวก
เราจะไม่ขึ้นอย.เลย
นะ <laughs> นะครับ อืม เนี่ยครับ ก็พยายามจะ ดูสีเอานะครับว่า มันจะยังไงนะครับเอาเอาคือเอาให้มันแบบว่า
เนี่ยมัน มันดำมันเหนียวไปเลย
เหนียวพอดี ครับอ่าส่วนดำไม่ดำนั้นอยู่อยู่ที่ดินนะครับ
อืม
อ่าบาง บางที่ดินปวกมันออกแดงๆมันก็จะแดงนะครับอันนี้ดินออกมันดินออกดำๆนะครับ
อืม
อ่า ก็เป็นธรรมดา
ดูไว้นะครับบด
อ่าก็ เสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ อ่าจริงๆแล้วสูตรมีแค่นี้พ่อบัตรมีแค่ อ่ากระสุนพระอินทร์แล้วก็ดิน
น่าน่า
อ่าหัวปวกนะครับดินไก่น้อย
น่าจะมีอันนั้นวะ
นะครับ
แต่ใครหูหน่อยๆคมมันไหลตกปัก
อืมทีเนี้ยผมก็เลยเพิ่มคิดว่ามันจะอ่าถือว่าก็ถือว่าเป็นยาดีก็คือเอาน้ำผึ้งมาใส่
อืมแต่ไม่มี
นะครับ ฮะมีน้ำผึ้งมีนะครับมีอ่าไปหามาเพื่อ อ่าพี่น้องอย่างเดียวนะครับให้ กันเต็มที่เลยจัดกันไปเต็มเต็มที่เลยวันนี้นะครับขวดละสองร้อยน้ำตาลมันแพง <laughs> อ่าไม่ไม่ไม่ของจริงวัดของจริงเลยนะครับผมเอามาด้วยอยู่นะครับ
ตามันแพง
นี่นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมนะครับที่จะเอามาใส่จริงๆแล้วลุงอู๊ดบอกแค่แค่นี้นะครับดินกับ อ่ากระสุนพระอินทร์นะครับมันเริ่มเหนียวแล้วแต่ว่าผมอยากให้มันเป็นก้อนเหนียวกว่านี้เพราะว่าถ้ามีน้ำผึ้งเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำผึ้งมาใส่นะครับ
ยกยา
ครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับไม่ใช่น้ำมิ้ม
น้ำพึ่งพระจันทร์
นะครับ อ่าผึ้งมันจะตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่กว่า
แมว
อ่า <laughs> ก็ได้มานะครับจากทีมงานนะครับที่ ที่ทำงานนะครับเขาไปเอามาแล้วเขาก็แบ่งให้นะครับตอนแรกว่าจะเอามากินนั่นแหละนะครับแต่พอดีได้
เปิดยังไงล่ะเนี่ย
อ่าโยนขึ้นฟ้าให้มันตกลงมาแตก
เหมือน
<laughs> ก็คือเอามาให้นะครับ แล้วก็เลยไม่กินละนะครับ ยังไงจะมาเอามาทำยาให้กับพี่น้องเราดีกว่านะครับแจกจ่ายกันไป
พิสูจน์ก่อนพิสูจน์ก่อนพิสูจน์ก่อน
นะครับ อ่า ระวังนะน้ำตาลมันแพง
แต่มันแพง
<laughs> โอ้มีการพิสูจน์ก่อนนะครับ เอาพิสูจน์ก็พิสูจน์ เป็นไงพ่อบัตร
อืม
อืมน้ำตาลแพงนะครับ
แพงแพง
โอ้เอาอย่ากินบ่อยสิ
เดี๋ยวเราไปมือเอ้ย
เออแน่พอแล้วมันจะไม่พอยา <laughs> เอาโรยโรยลงไปเทลงไปครับ อืม อ่าน้ำผึ้งเดือนห้าเลยนะครับ อ่าพ่อก่อนพ่อก่อนพ่อบัตรอ่า
เสียดายเสียดาย
ฮะ
เสียดาย
เสียดาย ไม่ <laughs> เสียดายหรอกนะครับ เอา แล้วก็ทำเสร็จก็จะให้พ่อบัตรชิมให้ดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็เยี่ยงก็เยี่ยง
อ่า <laughs> พ่อบัตรก็ว่าคอยคอยเอียงไม่หาย
ก็เยี่ยงก็หายอ่ะ
<laughs> เอาหมอยานะครับ อืม บอกที่เป็นโรคโรมาเตซันโรมาเตซอยนะครับ
ลมมาตกมาตอย้
อ่านั่งก็โอ ยลุกก็โอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะครับ
นอน
กินยารักษาโรคคอบิด
คอบิดคอเบี้ยวเอวท่งเอวท่ง
อ่า <laughs> อ่า
เอวไม่ดี
เนี่ย โอ้ ทีนี้เหนียวข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับ พี่น้อง อืม เดี๋ยวเราก็จะปั้นนะทีนี้พ่อบัตรปั้นเป็นลูกกลอนเล็กๆนะครับ ให้ อ่า แล้วก็ตากแดดไว้ อ่า จะได้ ไม่นั้นเป็น
ให้นอนเข้า
โอ้ แต่ว่าวันนี้แดดไม่ค่อยดีเลยวันนี้นะครับ
วันนี้อากาศนกขึ้นนกออกดีขัน
อ่า <laughs> ไปต่อไหมนกวันนี้
ไป
ไม่ต้องไปหรอกวันนี้พักผ่อน
อืมพักไม่ได้หรอก ไปแถวนู่นแถว
<laughs>
แถวทาบแถวนาปังนู่น
ก็เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับผมผมนั่งปั้น นะครับ อาจจะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ก็ต้อง ขออภัยนะครับ ก็ต้องรอ นะครับ ให้ ยาแห้งนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ท่านก็ไปถ้าเม็ดใหญ่เกินไปก็ให้ท่านไปแบ่งเอาแล้วกันนะครับ พี่น้องนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องปั้นนะครับ ในการทำเป็นลูกกลอนนะครับ อ่าก็ได้ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องได้สองแถวนี้แหละครับ ผมนะ ก็น่าจะจะเป็นร้อยกว่าอยู่นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผมก็สามารถไปทดลองทำกันได้นะครับ อ่าส่วน ประกอบส่วนผสมก็มีหนึ่งก็คือกระสุนพระอินทร์นะครับ ตัวกระสุนพระอินทร์แล้วก็ อ่าดินหัวปวกหรือดินปวกไก่น้อย นะครับ หลักๆเลยนะครับ แล้ว บางท่านก็จะ ใส่น้ำผึ้งตามผมก็ได้นะครับ แต่ผมใส่เพิ่มเข้าไปน้ำผึ้งนะครับ เป็นสามอย่างด้วยกันนะครับ ก็สามารถลองอนำไป ทดสอบลองใช้ดูนะครับ ก็ บอกง่ายๆเลยว่ามันเป็นยาจากธรรมชาตินะครับไม่คือไม่ไม่ทราบ ขนาดไม่ทราบว่าเราต้องให้มากให้น้อยขนาดไหนนะครับถึงจะหายเอาเป็นว่าให้แล้ว หายก็หายนะครับไม่หาย ก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับการทำยานะครับผมเอายังไงเดี๋ยวรอครับพี่น้องวันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอากาศอ่า ไม่แดดเลยวันนี้นะครับครึ้มนะครับ ต้องต้องใช้เวลานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะเอายาขึ้นตากก่อนนะครับผมเอาแล้วครับผมพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งให้รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้สวัสดีครับ
ครูจู กรู ขันเสียงเพราะสนอหู ขันเรียกครูอยู่บนต้นไม้ที่สูงใหญ่